บอกอาการเพิ่น
อาการก็ดีขึ้นแล้วค่ะ พอดีไปหมอเขาก็ฉีดยาแก้ปวดให้แต่ว่า
อืม
มันถ้าถ้ามันก็ยังเจ็บอยู่ อาจจะเป็นที่แบบว่า กล้ามเนื้ออักเสบหรือว่า
อืม
ประมาณนี้แหละค่ะ ไม่ได้เป็นอะไรมาก
กล้ามเนื้ออักเสบ
อืม
อืม จ้ะ
ไม่ได้เป็นอะไรมากหมอหมอเขาก็ไปตรวจดูคลื่นหัวใจแล้วก็ปกติอยู่
เออเอา คลื่นหัวใจปกติอยู่ไม่ต้องเบ่งเสียงพูดธรรมดาเธออาจจะพูดเสียงเบา เพราะว่ามันเวลาพูดต้อง
ค่ะ
ต้องใช้กระตุ้น
เออ
เออเพราะฉะนั้นไม่ต้องเบ่งเสียงพูดธรรมดาเลย
พูดธรรมดานี่แหละไม่ได้เป็นเสียง
เออนั่นแหละเนาะอืม
ก็ขอบคุณนะคะ
อืมได้
ก็ยังเคลื่อนไหวได้อยู่ไม่ได้เป็นอะไรมากค่ะ
อืม
ก็แค่มันก็เจ็บแป๊บๆเวลาเวลาหายใจลึกๆก็จะเจ็บตรงนี้
อืม
คือมัน เวลาเราทำงานแล้วมันอาจจะอักเสบไปนี่นะ
เออ
อืม
ก็เรียนบอกว่าไปขุดอะไรร่องนงร่องน้ำอะไรเมื่อวาน
อืมมันก็เออก็ทำไปเรื่อยๆนั่นแหละ
อืม มันก็ใช้ตรงกำลังตรงนี้เนาะ
ว่ามันใช้กำลังตรงนี้อืม
ใช้กำลังแขนไป ก็เลย เอฟ ซี บอกว่าเห็นเจ้าไปขุดอยู่ ถ่ายคลิปด้วยใช่ไหม
ถ่ายคลิปเลย
ว่าอยู่ว่าทำไมทำไมถึงรู้ <laughs> แล้วคงคงกับข้าวอะไรก็ได้อยู่เนาะให้นาดีช่วย
ไม่ได้ ก็ต้มเออต้มไข่
เออให้นาดีช่วยแล้วอะไรทำโน่นทำนี่
ทอดปลาทูก็แค่นั้นแหละไม่ได้ทำอะไรมากทอดปลาทูต้มไข่นึ่งข้าว
อืม จ้ะ แมวได้กินอาหารแมวแล้ว เออ อ๋อน้องฟ้าบอกว่าป้าดาอย่ากินทุเรียนเยอะมันแพงกัดมดกัด อาบน้ำแล้วสดใสเลยแจ่มใสเลยนะอาบน้ำแล้ว
จริง
วันนี้วันอะไรคะไม่ได้ไปโรงเรียนวันอา วันอา
วันเสาร์
จะวันเสาร์อะไรอีก <laughs> พรุ่งนี้ก็วันจันทร์แล้ววันนี้วันอาทิตย์ใส่เสื้อสี สีอะไรนี่ นี่ป้าแอนใส่เสื้อสีอะไรนะ
อืมสีแดง
สีแดง
ก็สีแดง
เออไหนของหนูมีสีแดงไหมเออมีตัวอุ้ยทำไมของหนูมีเกือบทุกวันเลยอ่ะเจ็ดสีเลยนะนั่น ของเสื้อหนูมีเจ็ดสีเลยโอ้โห
ก็มีสีฟ้าด้วย
เออนะ
ฟ้านี่
เออนี่นี่สีม่วงก็มีวันเสาร์วันอังคารวันจันทร์วันอาทิตย์นี่
มีปลามีปลา
นี่มีทุกสีเลยนี่เนี่ยมีทุกสีเลย
มีหลายสีเลย
มีหลายสีเลย
ของเราก็มีหลายสี
อืมมีหลายสีเลย
มีเอลซ่าด้วย
อืมเศร้าด้วย
เอ เอลซ่าตรงนี้
เมื่อวานเมื่อคืนป้าป้าป้าดาไลฟ์สดเห็นลุงเสือมาคิดถึงมินน้อยจังเลยลุงเสือมาคอมเมนต์ในไลฟ์สดป้าดา คิดถึงมินน้อยจังเลยลุงเสือลุงเสือไปวัดบ้านเดือพูด อืม
นอนวัด
มีน้อยก็คิดถึง
อืมลุงลุงเสือไม่ได้นอนวัดลุงเสือนอนโรงแรม อืม โรงแรมที่เดิมหน้าเซเว่นอุ้ยสิ้นเดือนนี้เขาเปิดเซเว่นแล้วนะ ดีใจไหม
ใครจะไปก่อน
เออใครจะไปเซเว่น โอ้ยก็เปิดเซเว่น
ไม่ต้อง ไม่ต้องไปหาใคร
อุ้ยเขาทำเร็วมากเลย
อืม
เขาทำเซเว่นเร็วมากเลย เมื่อวานไปไปตลาดนัดป๊าด ไวมาก เออ
ทำไมบ้านไม่พาเราไปด้วย
อ้าวไม่พาไปยังไงกับหนูไปกับแม่หนูเมื่อเมื่อวาน พาพี่น้ำมนต์ไปไหนเมื่อวาน เออ อืม โอ้ยเดี๋ยววันที่หนึ่งก็ได้ไปแล้ววันที่หนึ่งตอนเย็นๆน่ะเพราะวันที่หนึ่งเขาจะทำพิธีเปิด
ขอไป ขอไปด้วยได้ไหม
อืมได้เขาไปด้วยได้ไหมยังไงแม่หนูก็ต้องพาหนูไปอยู่แล้ว
กินนมหมดแล้ว
เอาเงินไปเยอะๆก็พอ
เผื่อด้วยดาด้วยเด้อ
เผื่อแม่ดาด้วยเด้อซื้ออะไรน่ะ <laughs> เผื่อแม่ดาด้วยเผื่อป้าแอนด้วยนะ
น้ำจะกินขนมเผ็ดด้วย
โอ้ยเซเว่นอยู่ใกล้ๆไม่ต้องไปบ้านม่วงแล้วตอนนี้ เดี๋ยวนี้ก็วิ่งเข้าเซเว่นตลอดแล้วตอนเนี้ย
โอ้ย ยุงกัด
อืมยุงเยอะยุงเยอะ ยุงเยอะ
เอ๊ะ
อืม
เจ็บ
อืมอ่ะ ทำไมเสียงอย่างนั้นน่ะ
ไม่รู้
รู้ไหมทำไมเสียงมันเป็นอย่างนี้ แล้วปลาทูมันก็มีน้ำแล้วน้ำกับน้ำมันมันเจอกันมันก็จะ พุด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 แบบนี้แหละ อืม
เราอยากกินกบ
อะไรนะ
อยากกินกบ
อยากกินกบ
ป้าดาเอ้ย หลานเจ้าอยากกินกบ
ไปไล่จับมันในหนองไป
ไปนู่น
ได้ดำน้ำใหญ่ไม่เป็น
อ๋อว่ายน้ำไม่เป็น
ดำน้ำตัวนั้นไม่เป็น
เออ
จะไปดำน้ำที่บ้านมะนาว
อ๋อไปดำน้ำที่บ้านมะนาว
ไม่เป็นก็ไม่ได้กิน
ที่สวนยาง
อืม ไอ้ยะรู้อีก
สวนยางมีนะสวนยางมีน้ำของเด็กด้วยนะ
อ๋อ อ๋อสวนสวนยางมีของเด็กด้วย
แล้วก็มีของผู้ใหญ่แล้วก็มีของเด็ก
อ๋อ
มีมีหลายอันเลย
มีหลายต้น สวนยางเขาเรียกต้น
ต้น
เออต้นสวนยาง
ต้นยาง
เออต้นยางนา หรือหรือกรีดยางต้นยาง อ่าอันนั้นต้นยางไว้กรีด อ่าต้นยางนาเพาะเชื้อเห็ดขายด้วย <laughs> นี่เห็นไหมตรงข้างหลังบ้านป้าเอ็นเห็นไหมเนี่ย มีต้นยางนาเห็นไหมเนี่ย อ่ารอเชื้อเห็ดมาลงอีกรอบหนึ่งนะ สั่งเชื้อเห็ดปลวกมาด้วย
มีน้ำตรงนั้นด้วยมีน้ำสกปรกไม่อยากเล่น
อ๋อน้ำสกปรกไม่อยากเล่นน้ำฝนไงลูก
น้ำฝนเหรอ
เออ
ฝนทำไมกลายเป็นแบบนั้นล่ะ
<laughs> อุ้ยรู้เนาะเข้าใจถามเนาะ
อืม
อืมเด็กฉลาดต้องถามเยอะ
น้ำฝนทำไมเป็นแบบนี้
ๆจ้าเป็นแบบนั้นแหละอืม เป็นแบบนั้นแหละ
เอ๊ะเอ๊ะ
อืมจะปัดยุงให้ยุงมันกัดขาไงเออ จะปัดยุงให้ก็เห็นยุงมันกัดไม่ใช่เหรอ
มันไปแล้ว
อ๋อมันไปแล้วก็เดี๋ยวมันก็มากัดอีกไงก็เป่าเป่าอยู่เนี่ยเนี่ยเนี่ยพัดพัดให้อยู่ นี่ไง อืม อืม พัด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 
มีมีแต่แมงวัน
เออ
มัน
อืมโอ้ยดีใจจังเลยเซเว่นจะเปิดแล้วดีใจมาก ป้าแอนดีใจมากเลย
นี่ตรงกระป๋องก็เป็น
โอ้ยนู่นนู่นนู่นใครเรียก ใครเรียก
อะไร
กินข้าวยังลูกยัง ไปกินข้าวไหม ไปกินข้าวไหมไป อ๋อนี่นี่นี่เนี่ยป้าดาทำกับข้าวอยู่ กินกับป้าดาบ่ลูกหรือจะไปกินกับป้าแอน
ไม่กินกับป้าแอน
เออป้าแอนไปกินกับป้าแอนแอน อ๋อโอเคโอเค เออ เออ อืมเดี๋ยวชิมาเดี๋ยวยาชิมาแล้ว อืมเดี๋ยวยาชิมาแล้วเอาข้าวมา กินข้าวหรือจะกินของแม่ดาก็ได้ปลาทูทอดเนี่ย
ให้กินหมด แล้วก็ให้ป้าแอนเนี่ย
อืม เออเดี๋ยวกินข้าวกับป้าดานี่แหละลูก เออเดี๋ยวย่าชีก็คงจะมาแหละ
เรากินกล้วย
อ๋อกินกล้วยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอ็นอ่ะป้าดากินกล้วยให้หลานแน่ เอออ่ะ
อยากกินกล้วย
อืมมีน้อยกินกล้วยดีกินกล้วยตอนเช้า อืมเออเขาชอบกินกล้วยเนาะ
มันมันเป็นผลไม้
เออนี่แหละเป็นผลไม้ที่อ่ะอันนี้เก็บไว้ทิ้งเลยลูกกระป๋องทิ้งเลย
เดี๋ยวหนู
แต่หนูปอกเองบอก อืมอ่ะมามา อืม
โดนทิ้ง
อ่ะไม่ต้องโยนไปเก็บไป อ้าว อ่าปอกเลยลูกกินกล้วยมีประโยชน์ แก้ท้องผูกได้ด้วยกินตอนเช้าดีมากๆแล้วก็เป็นแบบระบายท้องได้ด้วย อืม กินกล้วยน้ำว้ามีประโยชน์สูง
มีหนอน
อืม
หนอนอยู่ข้างบน
ไม่มีมันไม่มีที่ไหน
นี่ไง
มันไม่ใช่มันเป็นเปลือกอันนี้เปลือกนี่ไงนี่เนี่ยเปลือกกล้วยนี่เปลือกกล้วยมันอยู่ตรงนี้มันเป็นจุกมันมันไม่ใช่หนอน มันก็จะเป็นรอยแบบนี้ลูกอ้าว
มันเหมือนหนอน
อ๋อโอเคงั้นเอาออกอ้าวหมดแล้วงั้นเอากินไป อืม
ไอ้จ้ะ
อร่อยเลยอุ้ยป้าแอนนะโดนยุงกัดทีหนึ่งตอนนี้ <laughs> มี อ่าได้